เร็วเร็วเร็ว
Download and install Roblox แป๊บนึง
ตอนนี้ประตูเต็มห้องกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงเฮียกูยังไม่ได้ install Roblox เลย
ไม่ประตูมัน เต็มห้องกูตรงประตูปากประตูมันเต็มห้องกูนี่ตรงนี้ก็มีนี่ นี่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 เต็มไปหมดเลยอะ
Connecting Roblox โอ้ย เงียบปากเงียบปาก
ห่วย เข้ามาครับน้อง
รอรอรอโอ้ยกูบอกว่ากูโหลดอยู่เฮ้ยแต่มันโหลดไวมากเลยอะ
ไปเปลี่ยนอะไรมาครับไปเปลี่ยนอะไรมาไปเปลี่ยนร้าน JIB ใช่ไหมครับ
ฮะใช่ครับ
อ๋อร้านจิ๊บนะครับจิ๊บเบอร์ลินนะครับ
พี่จิ๊บพี่จิ๊บ จิ๊บจิ๊บพี่จิ๊บเอ้ยเกมนี้มีองค์ประกอบของความน่ากลัวไฟกระพริบและกระโดดอะไรวะเปิดบริวารกราฟิกเลยกัน
<laughs> มีทุกอย่างนะ
อุ้ย ใหญ่ใหญ่
สวัสดีครับอยู่กับ
เก็บไว้กี่โมง
ฟีดตะวันซันนี่มิดนะครับมาสเตอร์ซัน
เออสวัสดีครับ
ไอ้ย วันนี้เสียงว่าอาจจะแปลกๆหน่อยครับพอดีเป็นร้อนใน
กำลัง teleport กำลังส่งสัญญาณการรายงานกำลังส่งโทรกำลัง
โอ้
tele
ตื่น
เว้ยไอ้เหี้ยเหี้ยคอมมิวนิสต์ไอ้เหี้ยอ่ะ อ่ะจอมืดเอา
ไปสวย เอาหลุดเอากูเกมหลุดเอา
การควบคุมพื้นที่วิ่ง
เกมกูหลุดไอ้เหี้ยจ้างแม่งไปเล่นแล้วอย่าไปเกมไปแต่
อะไร
เพื่อนกูเจอเกมหนึ่งเว้ยมันชื่อว่า Backroom Race Kicker เว้ย
แม็กรูมอีกแล้วเอามา
เอ้ยเนี่ยมึงดูดิเหี้ยแม่งมี The Rock ด้วย เฮ้ย
<laughs> จากผู้สร้างของถ้วยรางวัลอะไรวะ
<laughs> จากผู้สร้างก็เดินออกมาเรียกว่าจะ
อะไรเนี่ยมันเล่นไงมันเล่นยังไงโว้โห
เฮ้ยมี normal ด้วยเป็น elevator ว่ะ
โอ้โหเข้าเลยดีเข้าเลยดี
เขา
อ้าว
โดนทิ้งไง <laughs> แล้วก็มีสัตว์ใครมีสัตว์เลี้ยงเฮ้ยสัตว์เลี้ยงทำไม interface แม่งดูยากจังไงเหี้ยแม่งแบบโคตรขี้กากไอ้
เข้าไม่ได้ประตูไม่เปิด
เดี๋ยวมันก็เปิดไอ้โง่เพื่อนประตูเนี่ยแม่งเข้าได้ด้วย
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวประตูเนี่ยมาดูดิ แล้วกูหายไปเลยอะ
อุ้ยอ้าว
ไฟใช้ไม่ได้อะที่นี่อะ
ไปกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยออกกัน
<laughs> มันเสียงเพลงเฉยๆอะ
เฮ้ยรีบเปิดยังอ่ะเฮ้ยรีบเปิดเร็วรีบเปิดเร็วเฮ้ยรีบเปิดเร็วรีบเปิดเร็ว
ไป ไปอู้
โอ้ยเชี่ยแสงโคตรนีออนเลยไว้เชี่ยแสบตาไป
มึงดูหน้าตา ไอ้เหี้ยไฟทะลุเบ้าหน้าทุกคนเลยสัตว์แม่งทุกคนไม่มีหน้าไอ้เหี้ย
ประตูเมื่อไรจะปิดเนี่ยการแข่งขันเชี่ยเลย
กดเรื่อยๆละ
อุ้ยจอกดแล้วหมดไปแล้ว
ชิก ริชไอ้เหี้ยจอแตก <laughs> กริชไอ้เหี้ย
เพื่อความ
อู้ไวไป
speed เหรออุ้ย
ดึง
ไปกันไปเฮ้ยกูจะทะลุ multiverse ไม่ได้เชี่ย้
โอ กูถ้าเกิดกูเปิด auto click จะขนาดไหนวะ อ่ะสุดแค่นี้เหรอ อะไร
อุ้ย
โอ้
อ๋อ กดออกได้ไหมเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูแหลกจัง
โอ้โห เพื่ออะไร
ทำไมแหลกอ่ะแหลกจังเลยอ่ะ
แบบเฮียเลย
แหลกจังอ่ะ รีบเล่นดีกว่าไอ้กูว่าอยู่ต่อไปของ
ของกูยังแหลกเลย
ชีวิตคงหาใหม่ไอ้ไปดีกว่าโอ้
โอ้ย กูเข้าไม่ได้เลย
โอ้กูรู้แล้วทำไมแม่งแหลกไอ้โอ้ยตกไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
โอ้กูเข้าโอ้โอ้โอ้อ๋อ
เอ้า
อาร์ตมึงดูกูดิอาร์ต
มึงอยู่ไหน
อ๋อกูตายแล้ว
เอาไอ้กูยังไม่ได้ไอ้เครื่องบินไปเหี้ยแล้ว
อ๋อเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ในเครื่องบินแล้วกูอยู่ในสายการบินแล้ว
เอา เชี่ยไหนไปเดี๋ยวไปหาเขาไม่ให้ลุกจากที่นั่งนะเว้ยมันอันตรายล่ะแต่กูก็ทำแล้วคนแม่งเยอะสัตว์เลยอะตอนแบบนึง I want to see my family อู้
กดก็ลากมาออกเลยโอ้เครื่องบิน
เย็ด กูดูได้รอบแล้วไอ้อะ
ลำโตโต
เอ้ยมึงดูห้องกัปตันดิ มีคนอยู่คนหนึ่งอะ
จะรอดไปไหนอะ
สวัสดีครับกดบี
กัปตันเป็นเบคอนด้วยอะ
เอ้ยมึงอย่าดูเดี๋ยวโอ้ยอะคิดว่ากูเอ้า
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยของผิดไฟไหม้ไอ้เหี้ย อะไร
โอ้เครื่องบินร่วงแล้วโอ้ยไฟไหม้
โอ้ ยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ยแหลก
โอ้ยเหี้ยไม่รู้เหี้ยเลยไฟระเบิดแล้ว
ไฟระเบิดเอาข้างหน้าแม่งไม่เหลือเป็นตะโคงเลยโอ้
โอ้ยข้างล่างก็โอ้ไฟติดกูเหี้ย
อะไรมูฮัมหมัดอาลีบาบาไอ้ยาใครแม่งจุดระเบิดไว้อะ
เฮ้ยมุมมองนักบินมุมมองนักบิน
ฮะวี
กดตัววี
ไอ้เชี่ยของผิดระเบิดไอ้สัตว์กัปตัน หอเครื่องบิน
กูบอกแค่นี้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่สนเหี้ยดังเออลอย
มันกำลังจะตาย
เชี่ยสั่ง
เฮ้ยมันกำลังจะลงน้ำแล้วอย่า
เอาดิ่งโอ้เครื่องบินดิ่งอย่างรุนแรงเชี่ยละ
เอาดิเอาดิ เออ
มา
เออ ยังไม่อยากตาย
เอ้ยอ่ะเดินไปได้เลยเอาอู้อย่า
อ๋อ เบเดเบเด
เมื่อกี้แบบกูจะออกไปนอกเครื่องบินอ๋อไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เออของขึ้นเข้าของเครื่องขึ้นได้
ไอ้ลงไปกลับ
อ๋อ เออเออ
ไม่ใช่กลับ
ไม่จะถึงน้ำแล้วอ้าว
อะไรโอ
โลโต้
ย โอ้ตัวกูลงน้ำไอ้เหี้ยเอาเย็นไหม
กูบิน
ไอ้เหี้ยกูมา เอ้ยมันบอกว่า เครื่องอาจจะไม่ยอมรับสำหรับเครื่องที่กากอะเว้ย คือกูจะบอกว่ากูเป็นคือหนึ่งในนั้นเลย กูยังไม่ได้เริ่มเลยกูอยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยเกิดแล้วมั้งเนี่ยแหลกๆเนี่ยเอาไม่ใช่เหี้ยแม่งแบบกระตุกไม่รู้ว่ามันเกิดยังไงเลือกเกิดตรงไหนกูเลือกเกิดไม่ได้ชีวิตกูเกิดมา
กู โอ้คลิกก็เริ่มสถานที่เลือกเกิดเลย
เอาไหนอะไม่มี
เกิดไม่ได้
มาเลยกูยังไม่เข้าเกมเลยกูออกเข้าใหม่มึงดูมันแบบแมปแบบตรงแดงๆนี่อาจจะเป็นพายุร้ายแรงนะว่าแต่มึงอยู่ไหนนะ
สิ่งรถ ตลกไงถามไอ้ตลกไอ้
ไอ้เหี้ย อ๋อเนี่ยฟันฟี่นี่ใช่มึงปะ
นั่งหลังกระบะฮะไม่รับคนคอมกากเปลือง
โอ้โห แล้วกูขึ้นยังไงอะมันขึ้นยังไง
ไม่รู้ไปเลยละกัน
เอาไอ้เชี่ยกูยังไม่ทันขึ้นเลยแต่
เรื่องเราไปไหนอยากเห็นพายุไอ้
ให้กูดูแมปให้ไหมตอนนี้มึงได้เงินไหม
เกมนี้สปอนเซอร์หนักมากอย่าลืมเซ็นเซอร์นะอาร์ตอย่าลืมเซ็นเซอร์เฮ้ยกูต้องไปทางไหนกูต้องไปทางไหนกูต้องไปทางไหน
ชีฟไวโอเลต ฮะไม่รู้ว่ามันมืดแต่มัน <laughs> แมปมืดเหี้ย
ไม่มึงดูแบบกูเลี้ยวเลยแล้วกันกูดูเองก็ได้วะอุ้ยแมปทำไมมันมืดอย่างวะเฮีย
แมป กูไม่รู้ มึงขับเชฟไวโอเลต
เจ้า
กูลองซื้อรถก่อนนะแป๊บนึง dealer shop โอ้
เอ้ยรถดีรถดี
มึงดูรถกู ไอ้ยามืดแล้วขี้กาว
เออมึงได้สีดำเลยเหรอ
มึงดูอ๋อเหี้ยกูถ่ายรถเองได้
เฮ้ยไหนไหน
รถมันไหลรถมันไหล ไอ้เหี้ย
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ กระโดดกระโดดไปดิ
โอ้
เออ
มันขึ้นรถตัวเองนี่กูออกเข้าใหม่ไหม
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เริ่มใหม่ไม่เริ่มใหม่
reset character แม่ง
ว้า
ไอ้กูขึ้นได้แล้วขับได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้มึง reset character มาปั๊มดิ
ความเหี้ยอะไรมันก็มาเองดีเหี้ย
โอ้กูไม่รู้มึงอยู่ไหน
ไม่เอามันไกล
ไอ้เชี่ยกูก็ไกลจากมึงอ่ะแล้วกู map กูดำด้วยไอ้สัตว์เล่นเนี่ยมึงปะรถเนี่ยมึงปะ
มา
คันขาวอ่ะคันขาวอ่ะ
อย่างกูกำลังขับออกจากเมืองเลยเพื่อน
เอาไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ใคร
โลเพโลเพ
อ๋อครับครับ
ตูดตูดตูด
เอาจริงๆรับสายครับผม
ตูด
Spinuch ครับผมคุณซันนี่อยู่ไหนครับ
ผมกำลังขับตรงมาครับคุณสปีนิจอดอยู่ปั๊มน้ำมันไหนนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ผมอยู่ปั๊มน้ำมันตลกคาเฟ่ครับ
เดี๋ยวผมขอดู map ก่อนนะครับโอ้
ครับครับผมตอนนี้ผมดู map ด้วยนะครับเฮ้ยโอ้โห รายละเอียดดำปิดเลยอยู่ไหน
ฮัลโหลครับคุณ Spinuch ได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินชัดแจ๋วครับผมว่าไงครับคุณมาสเตอร์ซัน
ผมเหมือนเห็นปั๊มน้ำมันด้านหน้าครับเดี๋ยว มารอนะครับเดี๋ยวขึ้นรถครับ
อู้ มึงรู้ป่าวว่าการชนเข้าไปในพายุอ่ะไม่ใช่สิ่งเดียวที่น่ากลัวนะเว้ย
เฮ้ย ทุ่งนา แต่อะไรน่ากลัววะ
มึงอยากรู้ไหมสิ่งที่น่ากลัวนั่นคือการชนกันเองไง
อุ๊ย <laughs> ลงมาลงมาผู้โดยสารมาเดี๋ยวแก๊ปพาไปส่งลูกค้าจะไปไหนครับ
พุ่งมุ่งเข้าไปทางไปทางใต้นะครับไปทางใต้คุณตะวันครับ limit speed มัน 3.5 นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะดีนะครับการที่เราขับเร็วเกินไป
เรื่องของมึงเนี่ย
ชนแม่งเลยยันอะ
มึงขับรถเองมึงดูทางให้กูดิ
ได้ครับ ดูอยู่ครับกำลังดูนะครับถนนเนี่ยเป็นเส้นเหลืองๆเลยครับขอให้คุณตะวันนะครับตอนนี้เราอยู่ตรง ปั๊มน้ำมันสนุกสนานนะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับผม
อ๋อ
ตอนนี้นะครับจะที่ข้างหน้านะครับจะมีร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วมึงทำเหี้ยเลย เดี๋ยวเราแวะซ้ายมือก็ได้นะครับ
อุ้ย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 
มันใหญ่มากใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ย
ตายแน่ๆคิดว่าเราเข้าไปจะได้เงินป่าวะ
วูบวาวูบวาวูบวา นะ
ในนั้น
อาจจะไม่ได้อาจจะตายก็ได้
ปิวขึ้นไปเลย
เออเหมือน airplane ไม่ใช่
กัปตันเบคอน
เหี้ยก็หล่อ
เอ้ย หน้านี้เดี๋ยวขวา เอ้ยไม่มีสะพาน
เลี้ยวขวาใช่ไหม
ไม่มีสะพานนี่หว่า
อะไร
ไม่มีทางเที่ยวด้วยสะพานไม่มี เย่ไปตรงไป โอ
โอ้ย้จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไปเช้าพอดีไอ้เหี้ย
เดินทางทั้งวันเลยแก่
เฮ้ยมึงดูพายุดิยังเหลือเศษขี้ตีนเลยไอ้สัส
อุ้ยอู้อู้มึงดูข้างบนดิ
โอ้
อู้
มวลมหาประชาเมฆไอ้สัสเกาะลอยฟ้าไอ้เหี้ยสกายเปียไปหมดแล้ว
ดูสกายเปีย โอ้
มันมีเหี้ยแล้ว
พอมึงดูดิมึงดูดิพอเราเข้าใกล้ปุ๊บ
ท้องฟ้าแจ่มใส
พอเราเข้าใกล้ปุ๊บแม่งโอ้แล้วทำไมเราเข้ามาใกล้ๆปุ๊บมันเริ่มหายมันเริ่มหดหายไปอะ
สุดแบบแล้วตกโลกตายโลกมันแบน
เฮียบอกนะว่าเฮียบอกนะว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ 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 เออเสียเวลาใช่ไหม
ไปดูดิตรงไหนมันมีพายุอีกวะ แบบใส่กิ่งเลย
<laughs>
แบบไม่ใส่กิ่งเลย แมปดูดูโอ้โหเริ่มเทิมไม่เชื่อ
เหี้ย โอ้ยโห ซูกาเบรียดา Heaven
ฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูไปรับมึงอยู่ไหน
ขับไปเลยขับมาโกนขับมาโกน
ไปแล้วไปทางไหนวะ กูต้องลงแล้วเลี้ยวซ้าย
เออเหี้ยมึงเห็นพายุก้อนใหญ่ๆมึง
โอ้
เห็นพายุก้อนใหญ่ๆนั่น
ไม่กูอยู่ในสีแดงเลยเว้ยตอนนี้ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลยกูไม่เห็นหาแล้วนั่นนะ
<laughs> อย่าบอกว่าไอ้เชี่ยของพวกนี้มันของหลอกตาย
แม่งหลอกกู กูยังไม่ได้เข้าจุดศูนย์กลาง
อ๋อต้องเข้าจุดศูนย์กลาง
กำลังเลี้ยวไป กำลังเลี้ยวไปใจเย็นไอ้หนุ่ม พายุไวมากตามไม่ทันแต่พายุมันไวเกินแล้วไว
โอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
โอ้ไม่เห็นโอ้พายุไวมาก
อุ้ยเสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าร้อง
เสียงเหี้ยฟ้าร้องบุบบุบบุบมึงเสพกัญชาเปล่า
ผมจริงโอ้
แต่จะไปบูเชี่ย
เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกคิริโตะคุงนายทำได้แน่ โอ้ยรถอย่างอื่นเลย
โอ้ โอ้ โอ้ยไอ้เชี่ยน้ำแข็ง ไอ้เชี่ยมีเหี้ยอะไรตกใส่รถกู
เฮียรถกูกลายเป็นกระบะควันดำแล้วเฮีย เฮียรถกูจะเจ๊งแล้ววิ่งฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าผ่า
น่ากลัวไหม
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวเมื่อคืนน่ากลัวกว่าอ่ะกูนอนอยู่ดีๆอยู่ฟ้าก็ผ่าเฉยเลย
นั่นแหละ เจอกันไอ้หนุ่ม โอ้กูหน้ามึงหน้ามึง
ไอ้ซัวซัวซัวอุ้ยเฮียมีรถลอยด้วยรถลอยด้วย
หน้ามึงหน้ามึง เอากูจะลอยไหม โอ
กูขับก็หาอุ้ยอุ้ยรถลอยโอ้โอ้
้ โอ้ โอ้หมุนใส่กูจะพายุไซโคนเลยโอ้
โยเออ อุ้ยทอร์นาโดมันกำลังมาแล้วอุ้ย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 จอสั่นจอสั่น
โย โห
เอ้ย
เหี้ยอะไรไม่รู้ปิวขึ้นไปตลอดทางรถสั่นสั่นงึกงักแล้วกูมันสั่น เอาเหี้ยรถความตายห่ามาเลย โอ้ย โอ้ย ไวมากโอ้ยต้นไม้ขวางทางเต็มเลยอ๋อรถกูไหล โอ้โอ้โอ้ยอย่ามึงดูรถกูอย่ามึง
ชั่วโมงที่ 90 ไมล์ มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูซิ่งแล้วกูซิ่งแล้วแค่นั้นแหละ
มึงดูกูออกกูหลุดออกจากรถไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ
อุ้ย กูเข้ามาในโซนของพายุแล้วไอ้เหี้ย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 โอ้ยโอ้ยอะไรสีเสียดำๆไปเลยอุ้ยบ้านเมืองถล่มบ้านเมืองถล่มเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเกินใหม่เลย
อุ้ยรถกูบินรถกูบินรถกูบิน